My life is my style โจฮักนะสารคาม มาพบกับโจวันนี้ก็คือถ้าหากท่านใดนะครับ ที่มีอาการเสียงแหบและก็คอแห้ง เป็นสมุนไพรทางเลือกซึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านทางภาคอีสานใช้กันมานาน เราจะใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับ ในการที่ใช้ต้นสดตำคั้น ผสมกับน้ำผึ้งทำอย่างไรนะครับ เรามาทราบขั้นตอนวิธีการทำกันเลย ว่าสมุนไพรชนิดนี้ขับพิษร้อนถอนพิษไข้ได้ด้วย และเสียงแหบคอแห้ง ใกล้วันเลือกตั้งมาแล้วนะครับ ก็คือโอ้ยคุยเรื่องผู้แทนกันนี้แบบ สมัครผู้แทนกันนี่แบบมากมายนะครับ ต้องใช้เสียงที่มากมาย เราจะใช้สมุนไพรในการที่จะบำบัด เสียงแหบคอแห้ง ได้อย่างชะงัดนักแล หรือแม้กระทั่งหลายๆคนนะครับ มีอาการที่ต้องอาใช้เสียงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโฆษกนักจัดรายการต่างๆ จัดรายการทีวีจัดรายการวิทยุ เราจะใช้สมุนไพรทางเลือกก็คือต้นกรดน้ำนี่แหละครับ และก็บวกด้วยน้ำผึ้งชะงัดนักแล
เสียงแหบแห้ง คอแห้ง เราจะใช้สมุนไพรต้นกรดน้ำก็คือ ต้มดื่มประมาณสัก สามสิบ กรัม ในน้ำต้มดื่ม หนึ่งจุดห้า ลิตรถึง สอง ลิตร ต้มประมาณ สิบห้า นาที ในขณะน้ำเดือดทานขณะตอนเช้าและตอนเย็น เรามาทราบสักนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับสรรพคุณก็คือมีรสชุ่มหวานขมเล็กน้อย ไม่มีพิษ มีฤทธิ์เป็นสมุนไพรยาเย็น วิธีที่สองก็คือตำหรือคั้นต้นสดผสมน้ำสักเล็กน้อย ใช้ต้นสดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หลังจากนั้นนะครับเรามาทราบกันเลยนะครับว่าตำให้ละเอียดแล้วคั้นเอาแต่น้ำมาผสมกับน้ำผึ้ง ซึ่งเป็นสมุนไพรมีฤทธิ์เป็นยาเย็น ไม่มีพิษ เราจะใช้สมุนไพรต้นกรดน้ำ คราวนี้เราไปรู้จักกับน้ำผึ้งกันเลยนะครับว่าสมุนไพรต้นกรดน้ำเนี่ยเราจะใช้เป็นสมุนไพร แก้อาการเจ็บคอ เสียงแหบ แก้คอแห้ง เราจะใช้น้ำผึ้งนะครับ ก็คือใช้น้ำผึ้งที่พอประมาณ หลังจากที่เราคั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเอาน้ำใส่แก้วแล้วก็จะได้น้ำเขียวๆสดๆเลย เราก็จะได้เอาน้ำผึ้งใส่ลงไปนะครับ แล้วก็คนเข้ากัน เราก็ดื่มสดๆเลย นี่แหละครับ หวานสักเล็กน้อย แล้วก็มีฤทธิ์เป็นยาเย็น เสียงแหบคอแห้ง ชะงัดนักแหล่สิบอกให้ครับ
ฟอวินไม่ใช่ยา ไม่ต้องทา ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องกิน ใช้ฟอวินสิครับสำหรับท่านชายฟอวิน หลีกเลี่ยงการใช้ยา ตื่นเร็วกว่ายาสิบเท่า แข็งแกร่งกว่ายาสองเท่า ตื่นง่าย หลับยาก สุดมาราธอน ไม่ลองไม่รู้ ชูสองนิ้วได้เลย ฟอวิน ชูสองนิ้วได้เลย ฟอวิน
ฟอร์วิน เสริมสมรรถภาพชาย ผู้สนับสนุนรายการฟอร์วิน ฟอร์วินผลิตจากซิลิโคนชั้นดี อายุการใช้งาน สอง ปี แนะนำจากช่องโจฮักนะสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชายผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้